โควิดที่ระบาดตอนนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ย่อยของโอไมครอนนะคะก็คือโอไมครอน XEC นะคะ ก็ถึงความรุนแรงจะไม่เท่ากับตอนสมัยก่อน แต่ก็สามารถระบาดได้รวดเร็วมากๆเลยนะคะ อาการของโอไมครอน XEC นะคะ ก็คือจะมีไข้สูงหนาวสั่นนะคะ ไอต่อเนื่องใน 24 ชั่วโมงนะคะ มีอาการรับกลิ่นหรือว่ารับรสเปลี่ยนแปลงไปนะ มีหายใจลำบาก เหนื่อยง่ายหมดแรงได้ มีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตัวได้นะคะ แล้วก็มีปวดศีรษะนะ มีเจ็บคอ มีคัดจมูก น้ำมูกไหล เบื่ออาหาร ท้องเสีย แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนนะคะ ก็กลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังอาการติดเชื้อรุนแรงก็ยังเหมือนเดิมนะ ผู้สูงอายุเกิน 60 ปี หญิงตั้งครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ กลุ่มเสี่ยง 7 โรคเรื้อรังนะคะ ก็คือทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือด ไตวายเรื้อรังนะคะ โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง แล้วก็กลุ่มโรคเบาหวานนะคะ นี่เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนเดิมเนาะ สรุปแล้วโอไมครอน XEC เนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ของปีล่าสุดสองปีนี้เนี่ยนะคะ ก็ระบาดได้รวดเร็วมากในหลาย ๆ ประเทศนะ โดยรวมเนี่ยอาการสำหรับในแง่ของเด็กอะค่ะ ก็คือลงปอดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่รุนแรงมากนะคะ ไม่ถึงกับหอบมี wheeze อะไรเยอะแยะนะคะ แล้วก็วิธีการป้องกันดูแลเหมือนเดิมนะคะ กินน้อยช้อนกลางล้างมือนะคะ ใส่แมสนะคะ หลีกเลี่ยงที่คนเยอะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองน่าจะมีอาการก็ให้รีบไปตรวจ ATK นะคะ แล้วก็อย่าลืมฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนาะ แล้วก็ถ้าสงสัยมีอาการก็ให้มาพบแพทย์เลยนะคะ สำหรับเด็กเนี่ยการรักษาเราก็ยังใช้ฟาวิพิราเวียเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเป็นปอดอักเสบเยอะๆ ไข้สูงมากๆ เราก็จะใช้เรมดิซิเวียร์แบบฉีด แล้วก็admit ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะปกป้องตัวเองให้พ้นจากโอไมครอนรอบนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ